หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแกถูกฝนแลเขียวตระการ ควายทุยเสร็จจากงาน เล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งพอพุมพู ตื่นเช้าตรูรีบออกมา เร่งรุดไทยหุดนา รีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮา อาชีพเข้าแต่นานโดน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิรากันทาเปงหรือน้องเจนค่ะ จากสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้พบกันที่งานฟิวด์เดย์หรืองานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี 2568 ค่ะ โดยจัดที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลดู่ทุ่ง อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธรค่ะ
3 2 1ขอเสียงปรบมือค่ะ
โดยวัตถุประสงค์ของงานในวันนี้นะคะ เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น และเทคโนโลยีทางการเกษตร ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ค่ะ โดยมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรนะคะ และเกษตรกรจะได้สามารถเรียนรู้ทั้งหมด 5 สถานีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และที่สถานที่หนึ่งนะคะ เมล็ดข้าวพันธุ์ดีมีมาตรฐานค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ผลิตได้ ขายอาทิตย์เดียวเบิดครับ โลละเท่าไหร่รู้ป่ะครับ โล25 บาทแยงเขาขึ้นมาเบิด มันก็เลย ปีใดมากก็อยากเปลี่ยนแต่เมล็ดพันธุ์ ต้องมีแหล่งจำหน่ายที่ชัดเจนตามการอนุญาตเด้ นะครับ ดังนั้นตรงนี้เขาต้องเข้าใจก่อนว่าที่มาเลขายจะเพิ่นเอาเขายังไม่เขาบ่ฮู้เด้แม่นบ่ครับ
ค่ะและวิธีฐานที่สองนะคะ การจัดการดินรู้ดินรู้ปุ๋ยค่ะ
ของเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เราจะใช้สารเร่งพร3นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็บอกแล้วว่าสาเหตุของโรครากเน่า
และนี่คือฐานที่ 3 นะคะการหยุดเผาและการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรค่ะไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุทางดินนะคะ อันนี้คือ ถ้าเราไถกบนะคะ ถามว่าไถกบล่ะเราเฮ็ดหยังได้แน่ ช่วงไหนช่วงหน้าหนาว อากาศมันบ่ถ่ายเทพอเราเผาปุ๊บฝุ่นมันก็อยู่มันก็บ่ไปไสนะคะ
จะเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ มันก็สามารถปรับปรุงสภาพดินได้ค่ะ ดินดีเราก็ใช้น้อยดินไม่ดีก็ใช้เยอะหน่อยค่ะ สามารถทำได้ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ความสุขปล่อยให้เขาแห้งโดยธรรมชาติค่ะ แล้วก็ถึงจะเอานำไปใช้ต้องให้มันแห้งก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่แห้งมันจะร้อนจุลินทรีย์เนี่ยมันจะไปทำร้าย
ค่ะและนี่คือฐานที่ 4 นะคะ เทคโนโลยีและเครื่องจักรกลทางการเกษตร
เจ้าเลี้ยงมาถึงสูตรพ่อใหญ่ว่าซั่น
และนี่คือฐานที่ 5 นะคะ
โอ้ยกูก็บ่ฮู้จักแล้วซั่นเนาะ
รายได้ทวีคูณกับปุ๋ยไส้เดือนรักโลก
ว่าขี้ไก่เดือนก็สิกินแบบนี้น่ะนาลาเขาก็เลยบอกวิธีการเลี้ยง เทคนิคมันบ่แพงปุ๋ยเขาได้ เราก็ต้องทุนบ่แพงได้หรอ ตัวนี้มันบ่แพงคนอาจสิว่าโอ้ขี้ไก่เดือนขึ้นราคาแพงเนี่ยพ่อใหญ่ แพงก็สร้างบ่ได้ผมต้องเริ่ม รีบร้อน คือวิธีการปลูกกับบ่ยาก เลี้ยงบ่ยาก กับ เฮ็ดเป็นแปลงคือแปลงผักเขานี่แหละ กะกว้างประมาณเมตร50ยาวก็ประมาณ3 ถึง 4 เมตรนี่ แต่ละแปลงมัน
โดยในวันนี้นะคะ ก็จะมีสินค้าเกษตรจากกลุ่มเกษตรกรที่หลากหลายนะคะ เพื่อมาเลือกชมช็อปชิมชิลกันค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดของงาน ฟิวด์เดย์ นะคะ หวังว่าเกษตรกรจะสามารถนำความรู้ไปปรับใช้เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ